สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่โรงแรม
บายันทรีนะครับ
บายันทรีนะคะเรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาดูนะครับ สถาบันกลยุทธ์กองทัพเนี่ยจัดคลาสสอนเทรด Forex นะครับเทรด spot เนี่ยให้กับคนทั่วไปเลยแบบฟรีๆนะครับ
ฟรีเลยเหรอคะ
ฟรีครับ
โอ้โห นำทีมนำทัพโดยอาจารย์วินนะคะผู้ที่ปั้นพอร์ตจาก
ใช่
หนึ่งแสนบาทสู่ ห้าร้อย ล้าน
ห้าร้อยล้านนะครับ
ห้าร้อย ล้านนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตอนนี้อาจารย์วินแบบ
อ่าโอเค
on stage สดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วินค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้มานั่งอยู่กับอาจารย์วินนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้เนี่ยที่นี่มีจัดงานอะไรคะอาจารย์วิน
ที่มีจัดการเรียนการสอนครับเรื่องการลงทุนครับผม
ค่ะ ก็จะมีทุกวันอาทิตย์ที่นี่เลย
ใช่ครับทุกอาทิตย์ครับ
นะคะ ก็วันนี้เนี่ยอยากจะบอกทุกๆท่านเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้ฟรีๆเลยเหรอคะอาจารย์วิน
ใช่ครับ เราสามารถมาเรียนได้ฟรีๆเลยครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์วินจัดสอนแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยได้ข่าวว่าสองร้อยรุ่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสองร้อยรุ่นพอดีเลยครับ
อยากทราบแรงบันดาลใจค่ะที่แบบให้การให้ความรู้ฟรีๆกับทุกคนเนี่ยค่ะ
ครับ ต้องย้อนไปประมาณสักห้าหกปีก่อน ก่อนจะสร้างสถาบันกลยุทธ์กองทัพเนี่ย ผมมีมุมมองตอนที่เราฝึกเทรดใหม่ๆ แล้วเราเข้าวงการใหม่ๆเนี่ย เราพยายามหาข้อมูลเองนะครับ แล้วเราก็ลองผิดลองถูกเหมือนหลายๆคนนะครับ แล้วก็โชคร้ายที่เราก็มีพอร์ตแตกนะครับไปหลายครั้ง แต่ว่าทุกครั้งที่พอร์ตแตกเนี่ย เราผมก็มีการ ตั้งสมาธินะครับ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนี่ย เราต้องทำยังไงนะครับ ก็เลยอธิษฐาน ไปเบาๆว่าถ้าเทรดสำเร็จเนี่ย เราก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้เนี่ยครับ ก็ให้เพื่อนๆเราเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยได้ความรู้ตรงนี้ฟรีนะครับ ก็ขึ้นเขาลงเขาอยู่มันห้ารอบ เจ๊งแล้วเจ๊งอีก เจ๊งแล้วเจ๊งอีก
แปลว่าพอแตกไปห้ารอบ
พอแตกไปห้ารอบครับ หมดตัวเลย เรียกหมดตัวทั้งห้ารอบนี่คือหมดตัวทุกรอบนะครับ จน
ค่ะ
ในที่สุดเรารู้สึกว่าโอเค สิ่งที่เราได้ความรู้มาเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์แล้ว เพราะมันสามารถที่จะ สร้างพอร์ตให้เติบโตได้นะครับ ตอนหลังเราก็เลยสร้างสถาบันกลยุทธ์กองทัพขึ้นมา แล้วก็ให้ความรู้ได้ฟรีๆครับ
แสดงว่ากว่าที่จะผ่าน ในจุดนั้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยต้องใช้ความพยายามและความรู้มากพอสมควร
ครับ
ก็แสดงว่าแบบเป็นความตั้งใจของอาจารย์วินเลยว่าถ้าสำเร็จในเส้นทางนี้ก็คือจะให้ความรู้กับทุกคนฟรีๆถึงจัดมาได้ถึงแบบสองร้อยกว่ารุ่น นะคะตอนนี้คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นสองรูปแบบหลักๆนะครับ แบบแรกเลยคือคนที่มาเรียนเทรดและประสบความสำเร็จสามารถเทรดทำกำไรในรอบ สามสิบ วัน หรือรอบหนึ่งเดือนใดๆเนี่ยสามารถเทรดทำกำไรระดับ สามพัน ดอลลาร์ได้ หรือประมาณ หนึ่งแสนบาทเนี่ยทางสถาบันก็จะมีการตัดสูทสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็มีมอบใบประกาศนียบัตรให้ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือคนที่สามารถจะเทรดทำกำไรในรอบหนึ่งเดือนใดๆ ได้กำไร สามหมื่น ดอลลาร์ หรือก็คือประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ทางสถาบันจะตัดสูทสีขาว แล้วก็มอบประกาศนียบัตรให้กับเขา ซึ่งปัจจุบัน คนที่เทรดสูทน้ำเงิน มาเรียนกับเรานะครับ ในประเทศไทยน่าจะมีคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว น่าจะเกินประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ท่านทั่วประเทศไทย
โอ้โห
นะครับ แล้วก็สูทขาวน่าจะมีประมาณหกท่านนะครับ ในเวลานี้ครับผม
อืมสุดยอดเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยกอยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวว่าแบบของฟรีมีจริงหรือเปล่า มาถึงที่นี่แล้วจะฟรีจริงๆหรือเปล่า อยากให้อาจารย์วิน confirm นิดนึงค่ะว่า
โอเคครับ ทั้ง confirm และฟันธงครับ ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผม จะบอกว่าวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะได้ความรู้เรื่องการลงทุนนะครับ มาเรียนที่นี่ได้เลยครับ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตคุณอาจจะไปเรียนที่ไหนก็ได้ แต่ครั้งหนึ่งคุณควรจะลองมาเรียนที่สถาบันกลยุทธ์กองทัพดู ว่าที่นี่เราเรียนฟรีจริงไหมนะครับ เพราะผมกล้าพูดเลย ถ้าผมพูดขนาดนี้แล้วไม่ฟรีนะครับ ผมบอกเลยมันมีปัญหาแน่นอน ดังนั้นอยากให้ทุกคนไว้วางใจได้เลยครับ แล้วมาเจอกันครับผม
โอเคขอบคุณอาจารย์วินมากๆเลยนะคะ
ได้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์วินนะคะ โค้ชทุกท่านแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่มีโอกาสในวันนี้ก็คือเอ่ออยากจะมาเรียนฟรี แล้วก็คิดว่าของฟรีไม่น่าจะมีในโลกแต่ที่นี่มีนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอาจารย์วินนะคะ ขอบคุณสถาบัน แล้วก็ขอบคุณคุณกอยด้วยนะคะ ที่แนะนำให้เข้ามารู้จักกับสถาบันนี้ค่ะ คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้ลองมาเรียนกับอาจารย์ค่ะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้ ไปลองใช้กับพอร์ตจริงก็ทำกำไรได้ ได้บ้างมามาบ้างแล้วอะค่ะ ก็คิดว่าถ้าเราได้ศึกษาความรู้จริง ๆ ได้ความรู้จริง ๆ ตรงนี้ไปใช้กับการเทรด ก็คิดว่าจะเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งได้อย่างแน่นอนขอบคุณมากๆค่ะ